เอาว่าไง
กราบนมัสการเจ้าค่ะขอโอกาสเจ้าค่ะ หนูขี้เกียจเจ้าค่ะมันไม่ ไม่มีการบ้านมาส่งเท่าไหร่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะอืม มันมันแช่อยู่กับเฉยเฉย เฉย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 เหนื่อยเหนื่อยไม่อยากอีลังขังขอบกับอะไร อันนี้ผิดนะ ผิด มันเหมือน พ่ายแพ้หมดเลย เหมือนยอมพ่ายแพ้ชีวิต มันเฉยเฉย เรื่อยเรื่อยเฉยเฉยเหมือนไม่สู้ชีวิต ยอมแพ้ไม่ไม่เอาอะไรแล้วไม่ปฏิบัติอะไร โลกก็ไม่ดิ้นรน ธรรมก็ไม่เอาแล้วไม่ดิ้นรนไม่อะไร อยู่ไปเฉยเฉย เนี่ย อันนี้มันผิดนะเนี่ยผิดผิดผิดอยู่เนี่ยปฏิบัติแบบนี้ผิด ถ้าแบบนี้มันไม่เห็นอาการของใจไม่เห็นความคิดไม่เห็นอารมณ์เลยเนาะ ใช่ไหม มันมีอารมณ์เฉยอย่างเดียวเลย ไม่เห็นความคิดไม่เห็นอารมณ์ไม่เห็นอาการเลย เดี๋ยวโอ้โห ไม่ไหมไม่เป็นแบบนี้ เป็นอย่างนี้ตั้งเมื่อไหร่ไหม
ก็ไม่แน่ใจ
ก็เพิ่งเจอเราเมื่อนู้นไม่ใช่เหรอตอนงานทอดประป่าพระอาจารย์รัตน์ไม่เหรอ เจอป่ะ
เจ้าค่ะ
ก็เจออยู่นะ แล้วทำไมแล้วเพิ่งเป็นเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่ ทำไมเป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไรเนี่ยดูไหนบอกเล่าสาเหตุนี้
หนู
หรือว่ามันเข้าใจสภาวะนี้มันเป็นสภาวะที่ที่ใจว่างงาน
มันมันรู้สึกขี้เกียจเจ้าค่ะ
นี่มันจมมันแช่นะ
อืม
ถ้าขืนปล่อยไปมันจะโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นโรคซึมเศร้า แก้ไงวะ รู้ไหมว่ามันมีสภาวะเป็นอย่างเงี้ยรู้ไหม ตัวเองรู้ไหม คือสภาวะยังไงภายในใจตัวเองรู้ไหมว่ามันมันเฉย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 ขี้เกียจเหนื่อยอะไรเนี่ยรู้ไหม
มันเฉย
หรือไม่รู้ถามจริง มันเหมือนกับไม่อยากอีนั่งข้างขอบอะไรเลย กับอะไรทั้งหมด โลกก็ไม่เอาแล้วไม่ดิ้นรน ธรรมก็ไม่ดิ้นรนไม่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 แสวงหาความรู้ มันเป็นยังไงมันถึงมามาออกนี่ได้มาออกแบบนี้ได้ เราถึงขนาดหมายมั่นปั้นมือ ใหม่นี่จะเป็นหนึ่งในผู้ที่ช่วยชี้แนะธรรมนะ มันจะมาออกรูปนี้ได้ปะยังไงอ่ะดูสิ ไอ้ตรงเนี้ยปล่อยผ่านไม่ได้เลยเนี่ยทำไมมันไปตกล่องนี้ได้อ่ะ
หนูหนู เดี๋ยวหนูเอะใจอันหนึ่งเจ้าค่ะหลวงตา แต่ไม่แน่ใจว่าใช่สาเหตุหรือเปล่า
เออยังไงนะนะ
ก็ขอโอกาสพี่เบสอยู่ครั้งหนึ่งเจ้าค่ะ
เอออะไรไง
เอ่อแล้ว เอ่อพี่เบสก็ อธิบายมาว่า บางทีติดคิดวิเคราะห์ แล้วก็เวลาแบบ อ่านธรรมะฟังธรรมะเนี่ย เอ่อ ให้ คือ จำไม่ได้ <laughs> แต่ว่าประมาณว่าเอ่อถ้าพิจารณาเนี่ยให้เห็นแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาความคิดไปคิดนะคะ การอ่านการฟังบางทีมันมันอยู่ในชั้นความคิดอะค่ะเจ้าค่ะ
นี่เป็นไงหรือก็เลยไม่อ่านไม่ฟัง
สงสัยว่าจะไปหมาย <laughs> หมายว่าแบบ เรื่องความคิดอะไรเงี้ยก็เลยว่าแบบ เออ
เพื่อให้ใจมันว่างงานเหรอ
มันพลิกน่าจะพลิกตกล่องตรงนี้เลยเจ้า
ฮะ มันมัน มันสวิงไปอีกด้านหนึ่ง ปรุงแต่งหมกมุ่นใช่ไหม หมกมุ่นคุณคิดไปในธรรมวิเคราะห์ปรุงแต่งฟุ้งซ่าน เราก็สวิงไปอีกด้านหนึ่งเลย สวิงแรงเหวี่ยงมาอีกด้านหนึ่งให้เป็นใจว่างงานไปเลย อันนี้ไม่ใช่มันจมติดเลย จมติดแช่ เฉย ไม่อะไรกับอะไรเลยนี่ดีมาหาเราเร็วนะเนี่ย ไม่นานเพราะว่าเจอไม่นานเจอเขาที่แล้วนี่เองไปงาน ไปงานทอดพระป่าพระจารัตที่สกล ใช่ไหม เนี่ย ใช้เวลาไม่นานเลยไม่ไม่กี่วันนะเนี่ยกลับมามีสภาพที่เปลี่ยนไปขนาดนี้โอ้การปฏิบัติธรรมนี่ขนาดมีคนชี้แนะนี่เป็นลูกศิษย์เราด้วยนะเนี่ยยังอันตรายมากเลยไหม มันต้องเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะเราจะอยู่แบบไปแบบไม่ประโยชน์ไม่ได้ มันจะต้องมีประโยชน์ทุกคนเราเสียตาต้อง มันต้องประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ท่านก็ได้ ต้องใจกว้างขวางไม่ใช่คับแคบ เนาะต้องจิตใจกว้างขวางก็ ต้องประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ท่านก็ได้ เอาใหม่เอาใหม่แก้ไขใหม่ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านขี้เกียจอย่างนี้ไม่ได้แล้วแต่ไม่ได้เนาะ
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ต้องฝึกทุกอย่างที่สอนให้ บุญวาสนาบารมีให้ที่ฐานมาใช้สอนให้เต็มแม็กเลยทุกคน มันนั้นมันจะต้องใช้เต็มแม็กเลย ไม่ใช่ว่า ไม่ใช้อะไรเฉยๆไปเรื่อยๆมันไม่ประโยชน์นะ ใจไหม เนาะ
เข้าใจเจ้าค่ะแต่ว่าหนูไม่เห็นแววเหล่านั้นเลยนะเจ้าค่ะ
มันขี้เกียจอะไรที่เฉยๆอะไรเงี้ยมันจะไปรู้เห็นอะไรล่ะ มันไม่มันไม่แอคทีฟไม่แวววาวแวววายไม่ ทำตั้งใจจะทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ชีวิตที่เหลือเนี่ย มรรคผลนิพพานในปัจจุบันให้ได้ถวายตัวเป็นลูกพุทธเจ้าบวชใจ และนับจากนี้เป็นต้นไปจะมีความประโยชน์ด้วยความไม่ประมาท จะมีชีวิตอยู่ได้ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านจนกว่าชีวิตจะหาไม่ จะบรรลุปนิพพานในปัจจุบันให้ได้ เคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ จะ ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านจนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพาน ด้วยความไม่ประมาท ต้องให้สัจจะอธิษฐาน เหมือนกับให้สาบานสัจจะสาบานต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เนี่ยเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคเป็นคนทันแล้วก็จะจะต้องไม่ไม่ ไม่ผิดสัจจะ เพียงแต่ว่าเราเท่านั้นแน่ที่มีความเป็นอยู่ด้วยความประมาท เหมือนกับเราไม่มีความสามารถอะไรเลย เราช่วยใครก็ไม่ได้หรอกเราช่วยตัวเองก็ไม่ได้ช่วยใครก็ไม่ได้เราคิดแบบนี้มันก็ มันก็สุดท้ายมันก็ไม่ได้ช่วยใครเลยช่วยตัวเองก็ไม่ช่วยช่วยใครก็ไม่ช่วย เอาใหม่ เสียของ เรียกว่าเสียของนะแบบนี้เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจเจ้าค่ะจะปรับปรุงตัวเจ้าค่ะ
ต้อง ตั้งสัจจะ ต่อพระพุทธเจ้านะพระธรรมพระสงฆ์ ต้องให้เด็ดขาดมั่นคง ตั้งสัจจะแล้วต้องเด็ดขาดจะผิดสัจจะไม่ได้นะ เมื่อเราตั้งสัจจะแล้วเนี่ยไม่ผิดสัจจะเนี่ยเดี๋ยวอย่างอื่นก็เป็นไปเองแหละ มันเป็นไปเอง ไม่ใช่ว่าเราอะไปเป็นเพราะความอยากได้อยากเป็นมันเป็นไปเองถ้าเราไม่ผิดสัจจะ มันเป็นไปเองทั้งหมดแหละ เราเชื่อมั่นได้อย่างหนึ่ง ศรัทธาไม่พร่อง เชื่อมั่นในพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเชื่อมั่นในบุญบารมีของเรา เชื่อมั่นในความเมตตาของเราและเมตตาของพระองค์ เมื่อเมตตาของพระองค์ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเมตตาของพระธรรมเมตตาของพระอริยสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์ไม่มีที่สุดประมาณรวมกับเมตตาของเราไม่มีที่สุดประมาณแล้วโอ้มันยิ่งใหญ่มาก เป็นเมตตาอัปปมัญญา มันเลยกลายเป็นความยิ่งใหญ่ไปเลย ยิ่งใหญ่เพราะใจใหญ่อะ พระเจ้าสอนไม่ให้มีจิตใจคับแคบ ถ้าเรามีจิตใจคับแคบในชาตินี้ก็คับแคบเกิดไปชาติหน้าก็คับแคบไปไปกันเป็นคนคับแคบไปทุกชาติ สอนให้เป็นคนใจใหญ่ และพระองค์จะสอนมาขนาด ปัจฉิมโอวาท ครั้งสุดท้ายก่อนพระเจ้าดับความนิพพานจึง ยังตรัสเลยว่าดูกราภิกษุทั้งหลายสังขารมีความสิ้นไปเสื่อมไปตลอดเวลาท่านทั้งหลายอย่ามีความเป็นอยู่ด้วยความประมาท ให้เร่งทำความเพียรให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านเห็นไหมประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน โดยสมบูรณ์เถิด พระองค์พูดอะไรก็มีแต่ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเพราะพระองค์เป็นบรมครูเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์พระองค์แรกของเรา เพราะฉะนั้นเราก็เดินเนินตามพระองค์เพราะพระองค์จะพูดอะไรจะทำอะไรพระองค์ก็นึก มุ่งแต่ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ไม่ต้องไปกังวลว่าเออเรามีบุญวาสนาน้อยน้อยอาภัพอับวาสนาเราทำไม่ได้แล้วเราจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ย ไอ้ทุกคนเป็นบุญวาสนาเนี่ยใจใหญ่เปล่า
จะปรับปรุงตัวเจ้าค่ะ
เนาะเออ
ขอบคุณเจ้าค่ะ
กราบนมัสการหลวงตา แล้วก็ ขอโอกาสญาติทุกท่านค่ะ ก็ จากที่มารอบที่แล้วกลับไปก็ก็ไปฟังเทศย้อนหลังแบบเยอะๆอะค่ะ ฟังจริงๆเลยอะ ก็ ก็ ก็เข้าใจค่ะ ตอนฟังก็พิจารณาตามไปเลย มันก็ ก็เข้าใจอะค่ะ แต่วันนี้ที่นั่งฟังที่หลวงตาสอน เอ่อท่านอื่นๆนะคะ ก็ได้เห็นว่า ก็ยังทำก็ยังทำผิดทุกข้อที่หลวงตาสอน ก็ก็เห็นว่าตัวเองก็ทำผิดอะไรอย่างอย่างนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับไปก็ปรับปรุงตัวค่ะ
ยังไงบ้างที่ว่าทำผิดเห็นสอนคนอื่นแล้วเราจะรู้ว่าอ้าวที่จริงที่ผ่านมาเราทำผิด
ก็ตั้งแต่ว่า อยู่ดีไม่ว่าดีไปเอาเรื่องคนอื่นมาใส่หัวอะไรอย่างเงี้ย
เนอะนี่สำคัญมากเลย
อันนี้ อันนี้ก็ใช่
หาเหาใส่หัว
<laughs> หรือว่า เอ่อ หรือว่าไอ้คิด ทำลายกำลังใจตัวเองอันนี้ก็เป็นค่ะ ว่าไอ้ไอ้วาสนาน้อยแล้วเราจะไม่มีประโยชน์อะไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็น
ก็โดนทุกข้อโดนทุกคนเลยมั้งเนี่ย
ใช่ค่ะที่พูดมานี่โดนทุกคนเลยยังนึกอยู่ว่าเอ๊ะจะส่งการบ้านอะไรก็โดนทุกข้อแล้วก็ไม่ต้องส่งก็ได้ ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องปรับปรุงตัวคือว่า มันก็เห็นอยู่ว่าเวลาที่โดนกิเลสลากเนี่ยจริงๆแล้ว ว่าไปแล้วมันเหมือนมันคล้ายๆให้พิจารณาดูนะคะมันคล้ายๆคนติดบุหรี่ค่ะหลวงตามันไม่ได้ติดลึกซึ้งแต่มันติดเคยชิน คือ คือไม่มีอย่างเวลาเข้ามาในวัดเนี่ยก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรข้างนอกหรือว่าไม่ได้คิดถึงว่าอยากจะดูคือมันก็มีแวบๆไป แต่ว่ามันไม่ได้ลึกซึ้งว่าโอ๊ยถ้าไม่ได้ถ้าไม่ดูฉันจะตายอะไรเงี้ยมันก็ มันก็อยู่ข้างในมันก็อยู่ที่นี่อ่ะมันไม่ได้ไม่ได้ติดแบบนั้นอ่ะแต่พอเราอยู่ข้างนอกมันก็ลากไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของกำลังใจตัวเราเองที่ ที่ว่าเราจะยอมหรือเปล่าอ่ะมันเหมือนมีคนมากวักมืออยู่ข้างๆแท็กแล้วเราก็วิ่งตามขนมไปอะไรอย่างนั้นมันอารมณ์แบบนั้นนะ ก็ คิดว่าถ้าจะแก้ไขก็ต้องมาวัดให้บ่อยขึ้นก็อาศัย กำลัง ใจแล้วก็ดูเพื่อนๆกัลยาณมิตรเป็นแบบอย่างอะว่า ว่าคนที่เขาอยู่ในแท็กเขาเป็นยังไงอะค่ะถ้าเรา อ่อนแอหรือว่าขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูคนอื่นก็ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ
ก็ดีแล้วนะ
ค่ะ
ดีแล้ว